สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์วันนี้จะพูดคุยเรื่องทำไมคนไทยชอบพูดแบบอ้อมค้อม
น้ำชาเคยสังเกตไหมว่า คนไทยเราเวลาจะพูดอะไรตรงๆ เนี่ย มันไม่ค่อยพูดตรงๆ หรอกนะ
เออ จริง บางทีอยากปฏิเสธ แต่ก็ไม่พูดว่าไม่ตรงๆ ใช่ปะ
ใช่ดิ สมมติเพื่อนชวนไปกินหมูกระทะ แต่เรากำลังประหยัดเงิน เราจะไม่พูดว่า ไม่ไปไม่มีเงิน แต่จะตอบแบบไว้คราวหน้าดีกว่า ฟังดูซอฟต์กว่าเยอะ
ใช่เลย นี่แหละสไตล์ไทยๆ ที่เน้นเกรงใจ เน้นรักษาน้ำใจคนอื่น พูดตรงๆ กลัวอีกฝ่ายเสียความรู้สึก
แต่บางทีโคตรงงเลยนะ เช่นเพื่อนบอกว่า เอาไว้ก่อนนะ เราก็รอ รอไปเหอะ ไม่มาแล้ว
<laughs> นั่นแหละ มันคือข้อดีข้อเสียในตัวเดียว ข้อดีคือไม่ทำร้ายใจใคร แต่ข้อเสียคือทำให้คนสับสน
อืม จริง อย่างเรื่องงานก็เหมือนกันนะ ถ้าหัวหน้าให้เราทำอะไรเรารู้สึกว่าเกินกำลัง ถ้าพูดว่าทำไม่ได้ก็ดูแรงไปหรือพูดว่า อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ
เห็นนะ มันคือการหาทางสายกลาง คนไทยเชื่อว่า ความสัมพันธ์สำคัญกว่าความจริงจัง ตรงไปตรงมาทันที
ใช่เลยต่างจากฝรั่งนะ ถ้าเขาไม่เอา เขาจะบอกตรงๆเลยว่า no ฟังแล้วชัดเจนถึงจะเจ็บแต่ก็เข้าใจ
จริงๆ การพูดแบบไทยๆ เนี่ยสะท้อนค่านิยมลึกๆ เลยนะ คือเกรงใจไม่อยากให้ใครเสียหน้า และอยากให้ทุกคนยังอยู่ในบรรยากาศที่ดี
ฟังดูเหมือนเราใช้ภาษาเป็นกันชนอะป้องกันไม่ให้ใครชนกันแรง
ๆ ใช่แล้ว ภาษาคือเครื่องมือทางสังคมไง ไม่ใช่แค่สื่อสาร แต่ยังรักษาความสัมพันธ์ไปด้วย
ๆ งั้นสรุปคือเวลาคนไทยพูดว่าเดี๋ยวดูอีกที เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์หมายถึง ไม่ แต่พูดสวยๆ ให้ไม่เจ็บใจ
เป๊ะ แต่ก็อย่าลืมนะว่าความอ้อมค้อมนี่แหละ คือเสน่ห์ของคนไทย ทำให้เราดูนุ่มนวลอ่อนโยน ไม่ดุดัน
เข้าใจละ แปลว่าถ้าจะอยู่ในสังคมไทยต้องเรียนรู้รหัสลับประโยคพวกนี้ <laughs> ฮ่าฮ่า
ใช่ และพอเข้าใจแล้วก็จะมองเห็นว่าการพูดอ้อมๆ ไม่ใช่โกหก แต่คือการพูดอย่างมีศิลปะต่างหากล่ะ
เออว่ะฟังแล้วอินเลย งั้นตอนนี้ถ้าผมบอกว่าไว้คุยกันวันหลังนะ น้ำชาจะเข้าใจว่าอะไร
<laughs> เข้าใจทันทีว่าแกไม่อยากคุยแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับ